สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับสาวไทยขืนในช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะ วันนี้นะคะน้องใหม่ก็คืออยู่อยู่หน้าบ้านทุกวันแหละก็เห็นทุกวันนะคะ ก็เลยอยากจะมาถามหนุ่มๆทำงานที่เชียงตุงนะคะ ไปเลยเขาทำอะไรกันนะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูกันเลยว่าอาชีพหลากหลายในเชียงตุงนะคะเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ ไปเลย
ใจยัง
เอาย้อนถ่ายอินอะไรวะ
ไปไปอ่ะ
ถ่ายเบานะ
เอ
<laughs> เออ
อ มาแล้ว
ใส่แล้วมั้งตาโลน
<laughs> ถ่ายเหตุการณ์เนี่ย
ฮะ
ถ่ายเหตุการณ์ไง
เออ
เออ อุ้ย
แพ้
ใครใครเปิดเพลงอ่ะ
นี่ เปิดเพลงเนาะ
เปิดเพลงไหมอ่ะปิดกำอะไรวะ
เออ
ปิดปิดปันกำปิดปันกำ
อะไรกัน อะไร
โอ้อันนี้นะคะหนุ่มๆเชียงตุงนะคะ ก็ตื่นเช้าๆมาจะทำงาน จะทำงานในนี้นะคะ ใหม่ก็ขึ้นไปต่างซ้อมนะคะ ต่างซ้อมก็คือต่างพระเนาะเอ่อเปลี่ยนน้ำพระอย่างเงี้ย ก็จะเห็นทุกวันทุกวันนะบ้าน <laughs> ไม่อยู่ข้างหน้านี่เองนะคะ ก็เลยอยากจะมารู้วิธีการทำท่อน้ำที่นี่นะคะเฮเล่เฮเล่เหตุการณ์ก่อน
โอ้ยยาวเลย
เฮเล่ว่าโหอันนี้ช่างเนี่ย
อ่า
น้ำบ่อกะอ๋อมีน้ำบ่อด้วยนะ
อ่า
โอ้อันนี้เขาจะทำท่อน้ำนะคะอันนี้เฮ็ดแล้วเหรอ
อ่า
โอ้มันจำจะเห็นเฮ็ดวะ
ก็ยาวเนาะ
เดี๋ยวเหรอ
อ่า
อ่ะไข่หันเหมือนเฮ็ดได้เลย
เออ
<laughs>
ยาว
เฮ็ดอะไรอ่ะ
เจ้าแหละ
ทำไมทำเช้าที่นี่ทำเช้ามากนะคะส่วนมากตอนกลางเออตอนพระอาทิตย์ออกเขาก็ไม่ทำกันแล้วเพราะว่ามันร้อนเนาะเขาก็เลยทำแต่เช้าเลยนะคะทำทำงานที่นี่นอนที่นี่อะ
เรียกได้
เออนั่นนั่นที่เนี่ย
นอนที่ไหนอะอ๋อพี่น้อง
อ่า
อย่าเว้ยกาแฟมึง
เขาบอกว่านอนที่นี่นะคะ นอนนอนที่นี่
กาแฟมึงไป
เออ ที่ไปออกทีวีเน่มาเลย
เออมา
<laughs> เขินเขินหนุ่มเขินนะคะเขินกล้องหรือว่าเขินเขินเขินใหม่ก็ไม่รู้นะคะ ก็เลย
เพราะว่ามันเปียยาว
<laughs> ทำงานเอ่อกินกินตีเนี้ยกินตีได้ปอเลี้ยงเนี้ย
อ่าดิฉันเชียร์
ได้ยินเสียงอ่ะปอเลี้ยงไม่เลี้ยงเฮ็ดพักเลี้ยงเสียงอ่ะเนาะ
อ่า
อ๋อเดี๋ยวอันกะอัน <laughs> ตัวโลเขิน เขินนะคะมีสาวมาสัมภาษณ์เขินนะคะ เอ้ยเหตุเหตุการณ์นี่วันก็หือ
อ่ะก็เดินเส้นสามหน่อย
อ๋อได้เป็นเดือนกะอ๋อได้เป็นเดือนนะคะเดือนหนึ่งแสนสามแสนสามแสนสามหมื่นนะ แสนสามหมื่นจาร์ดนะคะก็กินอยู่ที่เอ่อพ่อเลี้ยงกินกินข้าวนอนที่นี่นะคะก็ตื่นเช้ามาก็ทำงานนะคะอันนี้ทำเปิดห้องไว้สักเนี่ยเนาะ เปิดห้องไว้สักเนี่ย
ฮะ ต่อ
ตอนหน้ามะ
ต่อจะปีน่ะ
ต่อตุปี
เออ
เป็นเจือ
ฮะ
เป็นจือ
ต่อหนึ่งปีกี่
ต่อต่อหนึ่งปีอ่ะ
ต่อหนึ่งเป
เออ
อ๋อต่อขนาดหนึ่งเปนะคะหนึ่งเปก็คือหมายถึงว่าขนาดของเขานะคะขนาดของมันนะคะ
ต่อหนึ่ง
นี่นี่เขาตื่นเช้ามาจะทำท่อทำท่ออะไรต่างๆนะคะตื่นเช้ามาจะทำเขามีบล็อกมาเขาทำนานแล้วทำจนแบบวู้รวยมากเลยนะคะก็เป็นเอ่ออยู่ อยู่ใกล้ๆบ้านกันแหละติดกันนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะคะที่บ้านในบ้านเขาทำอะไรบ้างเนาะ นี่หรือว่าเขินน่ะนะเขินก็เลยไม่ได้มาทำเลย <laughs> นี่เห็นไหมอันนี้เขากำลังทำอยู่ นี่นี่นี่เขาทำทำทำหมดนะ นี่เออนี่นี่เขากำลังหล่อเมื่อกี้เห็นเขาหล่อฟุกฟักฟุกฟักอยู่เรามาไม่ทันนะคะ เรามาไม่ทันจริงๆ เออหัวเราะกันใหญ่เลย หัวเราะกันใหญ่เลย <laughs> ดูดูอากาศนะคะหมอกเต็มเลยนะคะ <coughs> หมอกเต็มเลย เดี๋ยว ทำนี่มีวันหยุดไหม เอ้ยไม่ใช่พูดผิดถามผิดมีมีวันหยุดก่อน
หากันไหนเนี่ย
จังมีวันหยุดมี
มีเนาะ
มีวันหยุดนะ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันละหยุดเหรอทุกวันเหรอ
เออ
อ๋อมีมีทำโออยู่ว่าทำโอหมายถึงว่าทำพิเศษเอีย
ทำทำให้ฉันมีเด้อ
ทำพิเศษเมียอ๋อทำโอยังไม่มีนะคะยังไม่มีเหมือนที่เมืองไทยเนาะ
อ่า
โอ้สุดยอดมากนะคะวันนี้
สุดยอดมาก
เออสุดยอดมาก เออทั้งหมดนี้มาทำกันกี่คนนะ
ก็ตั้งมันเจ้าว่าตั้งเหนือสองสองก้อนตั้งแต่สองก้อนอ่ะที่สี่ก้อนอ่ะ
อ๋อสี่ก้อตั้งแต่สองก้อ
อ่า อ่า
ทีนี้สี่ก้อ
ที่ในสองสองก้อน
สองก้อแกแค่สองก้อแกเขาจะมีสามก้อ
อ่า
ก็ก็เขียนเนอะ
อ่า
ถ้าไม่สามก้อ
ในตึกตึกลูกตั้งแต่ว่า
อ๋อ ทำที่นี่สองคนแล้วก็ทำข้างล่างสี่สองคนนะคะทั้งหมดเป็นสี่คนเนาะก็ตื่นเช้ามานี่มาทำนี่ทุกทุกวันนะเนาะ
เออ
เออทุกวัน ก็ทำนี่ทุกวัน
<laughs> หัวเราะกันใหญ่เลยหัวเราะกันใหญ่หนุ่มๆเชียงตุงแล้วเนี่ย
ทำที่ไหน
<laughs> จือซังแม่
เออ
อะไร
โอ้
ยาวเลยไปสุกับยาวละ
จือซังก็มั่ว โอ้จือซังก็มั่วว่ะชื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs>
ก็เลยสุกับยาวก็ได้ก็เลย
อ๋อ เขินใหญ่เลย <laughs> นี่นี่นี่เขาทำอยู่
เจ้าไงได้ไงเจ้าไงแล้ว
ก่อนก่อนทำนี่ต้องเอาอะไรใส่มาใส่สังพองอ่ะ
สาวสาวภาพเหนืออ่ะ
ใส่พะละเมกอ่ะ
อ่ะ
หันเปิดใส่ซะเอาน้ำมันใส่กันเนี่ย
โอ้ตาน้ำมันยอกก็สองทำเองกันนะ
อ๋อถ้าเอาเอาน้ำมันใส่น้ำมันใส่จังเตี้ยวปุ้นไอ้สังเทมเนี่ย
ใส่เลขอ่ะข้างในใส่เลข
อ่า
อ๋อ
จะจะน่ะ
อ๋อ
มันจังเกี้ยวว่าว่าฉันน้ำมัน
อ๋อมันมันล้อมอะไรน่ะเนาะ
อ่า
ถ้าไม่ใส่น้ำมันแล้วมันจะแกะออกไม่ได้นะคะมันอยู่ในบล็อกเหมือนมันจะติดกันนะคะต้องใส่น้ำมันไปด้วยนะคะน้ำมันน้ำมันอะไรไม่รู้เขาใส่เนี่ยน้ำมันช่างเปิดใส่นะ
น้ำมัน
น้ำมัน
สิบวเก
engine oil อะ
เออสิบวอย่างเก่าอ่ะ
ไว้สักกี่อ่ะ
อ๋อ engine oil ที่เขาใส่มอเตอร์ไซค์นะคะ ที่เขาใส่มอเตอร์ไซค์ นี่เขาใช้ปูนอะไร เขาใส่ปูน <laughs> เขาใช้ปูนกันว่าอ๋อเขาใช้ปูนอันนี้นะคะ ไม่ใช่ปูน <laughs> ปูนปูนเพลเมนะคะที่นี่เขาเรียกว่าเพลเม เอส ซี จี ตาช้าง ที่นี่ก็สถานที่นี่เขาก็ จะเช่าจะเช่าเอานะคะจะเช่าเอาแล้วก็ขยายใหญ่เรื่อยๆเนาะเพราะว่า เขาทำมาตั้งนานแล้วอันนี้อันนี้ขายนี่ก็คือเนี่ย
หมื่นห้า
หมื่นห้า
อ่า
หมื่นห้าจาร์ดนะคะ หมื่นห้านี้เขามารับเองหรือไปส่งถึงที่
เพราะว่าเอาหมวกสีหวยนี่ก็เอาส่งส่งถึงเตี้ย
อ๋อถ้าเอาสี่หวยสี่หวยนี่นะคะก็จะเอาจะไปส่งถึงที่นะคะบางทีจะมารับเองก็ได้เนาะ
อืม
เออ
มันก็เปิ้นเปิ้นเปิ้นมาต่างก็ย่อมเป็นหนึ่งหวยห้าห้าห้าปากนั่นน่ะ
อ๋อยอมให้นะคะถ้ามาต่างเองถ้ามารับเองนะคะก็จะยอมให้ ลูกหนึ่งห้าปากนะคะห้าเออห้าร้อยจัดนะคะห้าร้อยจัด อืม นี่นี่
อันนี้
เดี๋ยวไอ้
อันซัมเฮ็ดเฮ็ดอันกี่เอ่อมันใจมันที่แหงในแกะออกมาไหนกี่ชั่วโมง
พอเพราะว่า ผมให้สองสองปอกกันน่ะ
ให้สองปอก
เออพอเลียดออกผมจังเกะว่าพอเลียดออกออกออกได้พอสามโมงว่าก็จังจังเฮ็ดหรอ
อ๋อ สามกับมาเฮ็ด
อ่า
อ๋อมันใจสมมุติว่าเฮ็ดนี่เวลาที่แกะออกเนี่ยคือมันแหงก็นะอ๋อมันใจคือมันคือมันหมายถึงว่าแหงแหงแหงแข็งแข็งกี่กี่ชั่วโมงเนี้ย
อ่า หลายชั่วโมงอ่ะพอยาวหมกแปดโมงก็หมกหมกปอกก็ให้สองโมงเนี่ยจังจังเกะพอ
สามโมงสามโมงแหงหมดอ่ะ
สองโมง สองโมงสามโมงประมาณบ่ายสองบ่ายสามเขาถึงจะมันแห้งเขาก็ถึงจะแกะออกเนาะแกะออกมาเป็นมันอินเจ
อ่า
อ๋ออันนี้เปิดห้องว่าต่อซังเนี่ย
อ่า สี่สี่สิบปีว่าคุยคุยแกอ่ะผมจะ
ข่วยแกข่วยสี่สี่เปอ่ะ
อ่า อ่า
โอ้สี่เปนะคะสำหรับเอ่อทำหลุมหลุมสมเนี่ย
ฮะ
หลุมหลุมลูกอิงเนี่ยเปิดให้ซังเอามือให้ซัง
อ่า น้ำบ่อก็ได้ลูกลูกลูกอิงก็ได้
อ๋อน้ำบ่อก็ได้น้ำบ่อก็ได้แล้วก็ขุมส้วมก็ได้นะคะ <laughs>
สี่คนเหรอ
<laughs> ปากกำไต้ก็ไรออกปากกำไต้เนี่ยปากกำไทยก็ไรเออ <laughs> พอหมอคอยกันมา ก็ต้องใช้เวลาเนาะรอให้มันแห้งนะคะรอมันแห้งแล้วก็ถึงจะแกะบล็อกออกนะคะ
อ้าวเขาทำอะไรอ่ะ
อ่ะจิจูจูมองกันลอยเนาะจูมอง
เคย อุ้ยทำไมใส่เสื้ออะไรอ่ะไหนไหนไหน
เออใส่เสื้ออะไร
นะ
การท่องเที่ยวการท่องเที่ยววัฒนธรรมและส่งเสริม สุขภาพโอ้ฉันไปได้เจอเธอเมืองไทยที่ไหนมานั่น
โลโลสังเกตได้
อ่ะยังยังยังกับไม่ใช่แต่ว่า
<laughs> คิดว่าเป็นเมืองไทยคิดว่าเป็นคนไทยอ่ะ
กับเช้าก็ตีกินกินแสนนึงกันน่ะ
อ๋อเจียงแสนนะเคยไปเหตุการณ์ตีอันกรุงเทพก่อน
อ่า อืม
มันเคยอ่ะ
โอเค
อ๋อคิดว่าเคย
เป็นกะจอมหน้าแกหน้ามีมีมั้งแค่
อ๋อหน้าน้ามีอยู่กรุงเทพ
อ่า
อ๋ออันอันปีปีเขานี่จังเคยมาเฮ็ดกรุงเทพเออกรุงเฮ็ดงานกรุงเทพ
ฮัลโหลหันไปเหรอ
จังเมื่อ
อยากเหตุการณ์อยู่เต็มนะ
ยามเมื่อ
ผมจากตาไหนล่ะ
อ่า
อ๋อคิดว่าเคยไป
กรุงเทพเจอกิ้งแสนแกตี
เจียงแสนนะ
ตีปุ่นอย่างก็ มาอย่างก็นั่นนะ
อ๋อเมืองไทยน่ะเนาะอยู่เจียงแสนเมืองไทยนี่น่ะเนาะ
อ่าเจอกรุงเทพ
อ๋อ อ๋อเออ อยู่ที่ พี่มีมีน้ามีพี่มีอยู่ที่เมืองไทยนะคะเจียงแสนนะคะ ก็ <laughs> สอบถามพี่ๆเขานะคะก็หลายเรื่องหลายราวนะคะทำให้แบบเขินไปด้วย <laughs> ไม่ใช่ไหมเขินนะคะพี่น้องๆเขาเขินบรรยากาศตอนเช้าๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็ตรงข้างหน้าที่เห็นกันอยู่นี้นะคะก็คือ ที่ดินที่เขาจะขายนะคะแล้วก็จะตัดขายนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะขายเมื่อไหร่นะคะเห็นเขาถมไว้ตั้งเออหลายเดือนก่อนแล้วเนาะเมื่อก่อนจะเป็นหนองเป็นทุ่งนาเป็นอะไรนะคะแต่ตอนนี้เขาถมแล้วนะคะถมแล้วเขาจะแบ่งขายนะคะไม่รู้ว่ามีคนซื้อหรือยังนะคะนี่ ก็ถามว่าที่ดินที่นี่แพงไหมก็แพงพอสมควรเหมือนกันนะคะเมื่อก่อนไม่แพงนะคะปัจจุบันนี้แพงมากเลยนะคะจะบอกให้ ก็ไม่ต่ำกว่า ล้านล้านเงินไทยอ่ะอืม นะคะอันนี้เส้นทางนี้จะไปทะลุหนองตุงก็ได้หนองตุงแล้วก็ หนองคำ เออไม่ใช่หนองคำ ยางคำนะคะ เส้นทางเนี้ยเออแล้วก็อะไรนะเจียงพองเส้นทางนี้ไปทะลุเส้นที่ทางที่เราจะไปเออเจียงพองย่างกุ้งแบบนี้เนาะอันนี้นะคะ เป็นที่ดินที่กว้างมากนะคะนี่อันนี้สองข้างทางนี้ใช่ของเขาหมดเลยนะคะแต่เจ้าของเอ่อเจ้าของที่ดินเยอะๆแบบนี้นะคะแต่เขาใช้ชีวิตนะคะธรรมดาธรรมดามากเลยนะคะเขาก็ยังทำชีพเลี้ยงเป็ดนะคะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรตามทุ่งนา นี่แบบนี้เขาใช้ชีวิตแบบธรรมดามากนะคะดูไม่ออกเลยว่าเป็นเศรษฐีเป็นเศรษฐีที่ดินเลยนะคะสองข้างทางเนี่ยดูดิถ้าขายมานี่จะแบบได้เยอะขนาดไหนนะคะ
กระถึงดีไรอ่ะ
ฮะ
กระถึงดีไร
กะถึงไพ่กะถึงติดไร ฮะ
อ่ะสุดท้ายได้ไปส่งบันไทยอ่ะ
เขาเขาถ่ายนี่เขากับลงทีวีเออ
อ๋อโรตีเวีย
เออไปตัวเลยนะ
อ๋อ
เออไปตัวใน
ทีวีเอาไปอ่ะลูก <laughs> ยาวก็ตัว
ไปไปตัวในไปตัวในทีวีในช่องน้องใหม่เชียงตุงแหละอ๋อน้องใหม่เชียงตุงอ่ะน้องใหม่เชียงตุงอ่ะ <laughs> ช่องน้องใหม่เชียงตุง
อ๋อ ส่งยังอ่ะ อ๋อ
เออเข้ากับตัวใดน่ะในที่ในทีวีน่ะ <laughs> ใจในทีวีในมือถืออ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> ใน YouTube ใน YouTube
ใน YouTube อ่ะ
<laughs> เออนะคะ โดนหนุ่มสอบถามแล้วนะคะ <laughs> โอ้ โอ้นั่นนั่นนั่น อ๋อนั้นทำท่ออะไรน่ะ อันใจอันเดียวกันวะ
ฮะ
ใจอันเดียวกับมันเจ้าวะ
อ๋อเนี่ยเป็นหน่วยเนี่ยทำทำอีกไข่กันนะ
ฮะ
ทำอีกไข่กัน
อ๋อสามเอกค่ายอันมันเจ้าสี่สี่เอกสี่สี่เป
ปี เออสิปี้
โอ อันนี้อันนี้เล็กกว่าเมื่อกี้นะคะก็มีหลายขนาดมากๆนะคะ ลืมถามอันอันน้อยๆนี่ขายกระหือ อันนั่นน่ะ
อันอันนะ
อันน้อยๆน่ะ
ต่อต่อนะ
เออ
อันนั้นสอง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 หมื่นไปนะ
สองหมื่นไปอ่ะโหสั่งสั่งแป้งเนาะ
แต่มันเป็นต่อต่อลงอ่ะ
เป็นต่อลงอ่ะ
ทรายกันเลยเขาเป็นสิบสี่สิบห้าปุ้งเนี่ย
โอ้สองหมื่นกว่านะคะอันนั้นนะคะเขาอันนั้นเปิดเอามือให้สั่งนะนะ
อ๋อที่ทองทองนำเนี่ย
ห้องน้ำอ่ะ
อ่า
อ๋อเขาไปทำท่อน้ำนะคะท่อน้ำที่น้ำจะไหลแบบนี้นะคะสองหมื่นกว่านะคะก็ ก็ <laughs> ก็อะไรค่ะก็อันนี้อันนี้อันนี้นอนตีเฮ็ดนี่นอนก็คือ
เออในในหมื่นสามอ่ะ
หมื่นสามอ๋อหมื่นสามนะคะนี่สามเอกไข่สามเอกไข่ก็คือหมายถึงว่าหมายถึงยังไงไม่รู้นะคะ <laughs> สามเอกไข่นี่ก็คือสามสามเม็ดสามเอกไข่เป็นของหมายสามสามเม็ดเหรอสามเม็ดครึ่งนี้เหรอ ไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้นะคะสามเอกไข่เขาเรียกว่าอะไร ก็เอาท่านผู้ชม ไปดูแล้วกันเนาะ <laughs> ไม่รู้เหมือนขนาด ขนาดแต่ละอันก็ไม่เหมือนกันนะคะก็ราคาก็ต่างกันแบบนี้เนาะมีแพงมีถูกนะคะเดี๋ยวใหม่จะพาท่านผู้ชมนะคะไปดู ไปดูที่บ้านเขานะคะ นั่นที่นี่นะคะเขาจะทำอะไรเป็นอิฐอิฐบล็อกนะคะอิฐบล็อก ท่อน้ำอิฐบล็อกเนี่ย ถ้าใครเนี่ยเจ้าของเจ้าของ อันนี้เจ้าของเนี่ย
ได้อย่างนั้นก็ได้
เออมันแบ่งปนโปรโมทปันเนี่ยปนมาโปรโมทปันเปิ่นคือใครดีทางไหน <laughs> เขาทำอะไรเนี่ย โหแม่ตังก้าเต๋อ
กล้าสงอารมณ์ละ
ส่งแล้วหรอแม่ทางเรามาเนี่ย แม่ทางเรากันวะ <laughs> เมื่อกี้ถามลูกน้องไปหมดแล้วนะคะก็เลยไม่มีคำถามที่จะถามแล้วนะคะโอ้นี่เก้าอี้เก้าอี้เขาไม่ทำอันนี้เป็นบล็อกมันเนี่ยกันนี่ นี่เป็นบล็อกมันนะคะเป็นบล็อกมันบล็อกเก้าอี้เขาทำเก้าอี้ทำอะไรเยอะแยะนะคะ โอ้ที่นี่นะคะก็ อยู่ใกล้ๆบ้านน้องใหม่เองนะคะถ้าใครจะซื้อก็มาซื้อได้เลยนะคะถ้าไม่มีเบอร์ติดต่อนะคะติดต่อน้องใหม่เองก็ได้นะคะ <laughs> <laughs> ไปโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ส่งเข้ามาแบบเยอะมากเลยนะคะแล้วก็มีกำลังใจที่จะทำต่อๆไปนะคะก็เนาะไม่มีอะไรแล้วก็ เออ เออ <laughs> ไปแล้วนะคะก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะเจอกับสาวไทยขืนในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ